โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ดูเต็นท์กระโจม ยี่ห้อ DOD นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่กางเสร็จแล้วนะครับ เป็นทรง สูงสูง มีช่องระบายอากาศด้านบนสองข้างนะครับ นี่ครับเต็นท์ DOD เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ อันนี้จะจะมีช่อง ช่องแบบมีแบ่งกันครับในนี้นี่เป็นจะเป็นห้องนอน ห้องนอนครับสำหรับนอนคนเดียว สองคนก็คนเดียว ใช้เสาแค่ต้นเดียวครับ นัดกลางได้เลยแล้วก็มีตัว ยึด ยึดแต่ละมุมครับแล้วก็มีห้องห้องโถงห้องหนึ่ง โอ้แบบนี้โอเคเลยครับ สบายสบาย มีช่องระบายอากาศนี่ครับ ตัวผ้า ตัวผ้าเต็นท์กระโจมตัวนี้ก็จะ กันน้ำได้ สองพัน มม
ไอ้ เปรี้ยวยาวเลยมึง
อะไรครับ
เข้าปากยาว
<laughs> ก็พื้น พื้นกันน้ำได้ สามพัน ครับ สามพัน มม สบายสบายแล้วครับน้ำขังน้ำผ่านนี่ ไม่เข้าแน่นอนครับส่วนอันนี้ก็ฝนตกแรงสองสามชั่วโมงสบายครับ ไม่มีปัญหานี่ก็จะเป็นมุ้ง มีมุ้ง คือว่าโอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเต็นท์ กระโจม DOD ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเน็ต ศึกษาดูเพิ่มเติมก็ได้ครับ นี่ผมมารีวิวคร่าวๆให้ชมกันเผื่อใครอยากได้ เป็นกระโจม สวยๆใช้เสาเพียง อันเดียวในการกาง โอเคขอบคุณครับ